สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ ชั่วโมงนี้มาดู6ล้อครับ6ล้อของฟ้าบันดาลก่อสร้างครับสายโหด บูดุดัน ไม่เว้นแม้แต่วันเดียวครับสำหรับฟ้าบันดาลก่อสร้างครับที่นี่อ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่มอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ นี่ติดลมแล้วครับโอ้โห ล็อกกี้ล็อกกี้ จมมิด โอเบส K200 ครับ วันนี้เป็นทางด้านของเสียท็อป เข้าเวรครับ เสียท็อปนี่ก็เป็นลูกชายคนกลางของ ท่านรองทวินแล้วครับ โอ้โหแต่ว่าตอนนี้ติดอยู่ในกองโคลนครับจะออกได้หรือเปล่าเอา โอ้ โอ้ เอาเอาเอา เอาละครับดันตูด ยัง เอาหิ้วตูดครับไม่ได้ละหิ้วเลย โอ้โอ้ โอ้ลอยลอย <laughs> ลอยโอ้ย <laughs> ลอยเลยครับ หนุ่มเติ้ลเนี่ยแทบจะกระเด็นเลยครับ <laughs> หนุ่มเติ้ลมากับ6ล้อวันนี้ เอา ดัน ดัน เอาดันดันไป ไปแล้วครับ โอ้ยยังไม่รอดอีก ยังติดอยู่ยังติดอยู่ มาเสียท็อป เสียท็อปเสียทัศน์เสียทัศน์นั้นควบคุม SY 204ครับ อ้าวดัน ลมแรงเหลือเกิน โอ้ อ้าว ปกติใครขับคันนี้เติ้ลปกติใครขับเนี่ย อาเบียร์ติครับ ฮะ เอาคันขาวมาเปลี่ยนจ้ะบัดเนี่ย อ้าวเบียร์นมเบียร์ โอ้ ไปแล้วครับนมเบียร์ครับ วันนี้รับบท ขับหกล้อแล้วครับ ไปแล้ว ลมแรงต้องใช้ร่มในการบังลมครับ ลมหักหมดแล้ว นมเบียร์เอาหกล้อไปเปลี่ยนเอาอีกคันครับ หนุ่มเติ้ลว่าอย่างนั้น ติดลมแล้วไปเลย ฝั่งนี้ก็ทำทางครับโอ้ลมแรงเหลือเกินต้องขออภัยด้วยนะครับ มาแล้วครับรถ10 ล้อ วันนี้ลุงพลเปลี่ยนมาขึ้นคันนี้ครับ คันประจำของลุงพลนั้น ขัดข้องทางเทคนิค จอดตรวจเช็คอยู่ที่แคมป์ รอใส่ดินครับ เดี๋ยวดูว่าพี่ใหญ่จะติดหรือเปล่าเมื่อกี้6 ล้อนี่เลย แหม ดันกันอุตลุดแล้ว อากาศวันนี้แดดร้อนลมแรงครับ แต่ถ้าอยู่ในร่มนี่หนาว ถ้ายืนตากแดดแล้วร้อน ปากแห้งหมดแล้ว ก็ดูแลสุขภาพด้วยครับ ทุกท่านแล้วครับ ลมหนาวมาเยือนแล้ว อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับดูแลสุขภาพด้วย เอาละปล่อยตัวลุงพล เรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อยครับ เอาดันดันดัน ดันดันดัน ไปแล้ว โอ้ ดินยังเปียกครับดินยังเปียก เส้นทางนี้ก็วิ่งขึ้นบริเวณปากปล่องน้ำล้นนะครับ คันต่อไปครับ เป็นทางด้านของเสียภูมิ รอดูคันนี้สิจะติดหรือเปล่า แต่ดูแล้วคันนี้ น่าจะเบี่ยงออกมาเนี่ยครับเบี่ยงขวาออกมา ถ้าไปเส้นทางโน้นลื่นแน่นอนครับโดนดันตูดแน่นอนนี่เบี่ยงขวาออกไปนี่ ปล่อยตัวครับ สบายสบายเลย ไปแล้วครับ ลูบถนนหนทางหน่อยโกเบ ระหว่างที่รอรถบรรทุกครับ ทำทางรอไว้10 ล้ออีกคันนั้นขัดข้องนะวิ่งอยู่2 คัน แล้วก็6 ล้อนี่ ออกไปเมื่อสักครู่นี้ก็ยังไม่เห็นกลับมาครับว่าจะไปเปลี่ยนเอาอีกคันมาไม่เห็นกลับมาเลย พักกันไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ช่วงหน้าครับสวัสดีครับ